ท่านทิ้งหลิวเย่และม่อเฉินไว้ตรงนั้นส่วนตัวเองกลับมานั่งกับข้าที่นี่
หากข้าไม่มาหาท่านท่านจะรู้ได้ยังไงว่าไป๋หลี่ตงจวิน ไปที่หอเต่าดำแล้ว
หอเต่าดำเหรอ
ชะตาชีวิตเขาเหตุใดถึงแย่เช่นนี้เนาะ
อาจารย์น้อยมีคนส่งจดหมายมาเจ้าค่ะ
สำนักไปเสี่ยว
ซื้อข่าวกับสำนักไปเสี่ยวเหรอ
ใช่สิใช้เงินไปก้อนใหญ่เชียวนะ
ร่ำรวยจริงๆ
ทางนั้นบอกว่าจดหมายฉบับนี้ยังต้องเพิ่มเงินด้วย
ดูท่านี่จะเป็นข่าวที่ไม่ธรรมดา ผู้อาวุโสที่แนะนำจูเก๋อหวินให้สำนักศึกษาเสียชีวิตไปตั้งแต่1 เดือนก่อนแล้วระวัง
จะแจ้งยุติการสอบหรือไม่
ไม่ทันแล้วไปหาไปหลี่ตงจวิน
ไปหลี่ตงจวิน
พวกท่านไม่ควรสนใจข้ารีบหนีไปสิ สิ้นเปลืองกระบวนท่าข้าจริงๆ
มันหนีไม่ได้ก็สู้เถอะ
สี่คนสู้หนึ่งคนยังกลัวหมัดไม่แข็งพออีกเหรอ
ดวลกับเขาหนึ่งหมัดจะว่าหมัดท่านแข็งหรือไม่ แม้ข้าจะเข้ายุทธภพไม่นานแต่ก็ยังพอมองออก เขาขั้นฟ้าไร้พันธนาการเราขั้นสามัญวชิระไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา
ท่านผิดแล้ว
ผิดตรงไหน
ข้าไม่ใช่สามัญวชิระ ข้าคือ ขั้นพิภพเสรี
เช่นนั้นจะกราบอาจารย์ทำไม
ใครว่าข้ามากราบอาจารย์ อาจารย์ข้าหลีสู้เจินคือเซียนแท้จริงที่มีชีวิตอยู่ ไม่ด้อยกว่าอาจารย์หลีเลยข้ารับคำสั่งให้มาที่นี่เพื่อเก็บประสบการณ์
นี่
ตงจวิน
มีอะไร
ข้าก็อยู่ ขั้นพิภพเสรี
ข้าถึงเป็นตัวตลกสินะ
ไม่สู้แล้วพวกเจ้าสี่คนไปเถอะ
ให้ได้ถึงปล่อยพวกเราไป
เมื่อครู่พวกเจ้ามีโอกาสทิ้งเจ้าหนูที่ใช้กระบี่และหนีไปได้กลับไม่ทำเช่นนั้น ข้าคิดว่าพอใจมากสำหรับการทดสอบก็เพียงแค่ข้าพอใจเท่านั้น หากให้พวกเจ้าเอาชนะข้าได้ถึงจะผ่านด่านจะต้องกราบอาจารย์ทำไมพวกเจ้าก็เป็นอาจารย์เองได้แล้วต่อไปพวกเจ้าจดจำช่วงเวลานี้เอาไว้ไม่ว่าเวลาใด ก็ห้ามทอดทิ้งสหายของตัวเอง
ติงจื้อจดจำแล้ว
วี่เจียจดจำแล้ว วี่เจียเป็นชื่อที่เฮยชะมัด
บอกแล้วให้ระวัง
ผู้อาวุโสสอนได้ถูกต้องข้าจะบอกพวกเจ้าอีกประโยค อาศัยเพียงถุงผ้าของพวกเจ้าไม่อาจตามหาสิ่งที่พวกเจ้าต้องการได้ ดังนั้นพวกเจ้าต้องไปหาคนกลุ่มอื่นๆมีเพียงรวบรวมถุงผ้าทั้งสี่ถึงจะได้คำตอบที่แท้จริง ไปช้าไม่สู้ไปเร็ว ไปเถอะ
ขอบคุณผู้อาวุโส ขอบใจนะ ยังรู้จักช่วยข้าด้วย
เหล่าดารุณของปีนี้ ไม่เลวจริงๆ
ผู้สอบ3คนในนั้นตายน่าสังเวช ตอนที่มาถึงแทบดูไม่ได้เลย เราให้คนไปส่งข่าวแจ้งครอบครัวพวกเขาแล้ว
นี่มันคนโรคจิตประเภทไหนพวกนี้มีแค้นอะไรกับเขาเหตุใดจะต้องสังหารคนบริสุทธิ์ด้วย
จูเก๋อหวินตายค่อนข้างประหลาดที่ศพไม่มีบาดแผลมาก ทางนี้
เขาตายแล้ว ข้ารู้แล้ว ฆาตกรจะต้องมีความสัมพันธ์พิเศษกับสกุลจูเกอไม่เช่นนั้นจูเกอหวินผู้นี้ตายไปศพก็คงไม่สวยกว่าคนอื่น
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาพูดเพ้อเจ้อ รีบส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจศพ
นี่จูเก๋อหวินที่จะพูดถึงเหรอ
เขาไม่ใช่จูเก๋อหวิน
อีกทั้งเขาไม่รู้วรยุทธ์
แพ้รับบาป
คนสกุลจูเก๋อผู้นี้พวกเจ้ามองไม่ออกมาตลอดเลย
ไม่เลย แม้สำนักจะคลางแคลงใจต่อสถานะเขาแต่วรยุทธ์ที่เขาใช้คือฉีเหมือนตุ้นเจียจริงๆ
ข้าคิดว่า ข้าเดาออกว่าเขาเป็นใคร เพียงแต่ ถ้าเป็นเขาจริงๆเรื่องนี้ก็ยุ่งยากแล้ว
น่าสนใจดี ถ้าว่าพวกเรามาหรือไม่ ไม่ใช่เจ้าจะมายุ่งได้
เป็นทูตอู่จั่วจริงๆอีกทั้ง สองทูตอู่จั่วต่างก็มา
จูเก๋อหวิน ไม่สิ กระแสกำลังภายในเจ้าไม่ใช่คนในวัยดรุณอย่างจูเก๋อหวินเจ้าเป็นใครกัน
เรื่องนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องยุ่งแล้ว เป้าหมายของเราก็ไม่ใช่เจ้าด้วย
ถ้ารักษาเขาก่อน ตรงนี้ข้าจัดการเอง
ได้
เด็กเมื่อวานซืนอย่ามาลำพองต่อหน้าข้าดีกว่า
เด็กเมื่อวานซืนเหรอ
นี่คือ
หนึ่งชนะหนึ่งแพ้เรียกว่าหนึ่งเคราะห์นับตั้งแต่ก่อนเกิดโลกมีภัยพิบัตินับไม่ถ้วนนี่คือวิชากระบี่ไร้จำกัด
เจ้าไม่ใช่เจ้าอี้เจีย
เมื่อเจ้าไม่ใช่จูเก๋อหวินข้าจะไม่ใช่เจ้าอี้เจียถูกต้องข้าไม่ใช่เจ้าอี้เจียข้าคือหัวหน้าลูกศิษย์ของหลี่สู้เจินแห่งเขาว่างเฉิงหวังอีสิง
เออเฮ้ย
ถึงหรือยังนี่
อาจารย์
อาจารย์
ถึงแล้ว
อ๋อ
ตอนพวกนี้มากราบข้าเป็นอาจารย์ทุกคนแต่งกายด้วยชุดขาวท่วงท่าสง่างามและดูพวกเจ้าสิห่างกันไกลจริงๆ
ตอนพวกเขากราบท่านเป็นอาจารย์ไม่มีคนไล่ข้าซะหน่อย
เอ๊ะมาพร้อมกันละใครจะกราบอาจารย์ล่ะ
ศิษย์อินลั่วเสียการสอบครั้งนี้อาศัยอีก3 คนคอยปกป้อง มาถึงได้นะว่าโชคดีไม่กล้าขอให้รับเข้าสำนัก
แม่นางอิน
ไป๋หลี่ตงจวิน ข้าส่งเจ้าถึงตรงนี้ขอตัวลา
เจ้ายินดีกราบข้าเป็นอาจารย์หรือไม่
ฮะ
ขอถามเหตุผลที่รับข้าเป็นศิษย์
เพราะเจ้าหน้าตาดี ไหวพริบดี ส่วนวรยุทธ์ของข้าจะสอนให้แค่คนที่ข้าถูกชะตา
เพราะเหตุใด
วรยุทธ์ของข้าอยู่ในการควบคุมของข้าดังนั้นข้ามีสิทธิ์ขาด เหตุผลนี้เป็นยังไง อีกทั้งพฤติกรรมเจ้าค่อนข้างถูกชะตากับข้า อยากรับ ก็เลยรับ
แต่ข้า
ตีออกนะแม่นางอิน
ไม่จริงมั้งไม่จริงมั้งหลิวเย่จะรับสิทธิ์จริงๆเหรอศิษย์พี่อย่างข้ายังไม่รับสิทธิ์เลย นับตามลำดับแล้วข้าควรจะรับสิทธิ์ก่อนเจ้าสิ
ท่านอยากรับ ก็รับ แต่พี่สะใภ้คงจับท่านไปฝังในสุสานกระบี่
อืมอืม
หากเจ้าไม่ยินดีก็ช่างมันเถอะ
ไม่ ข้าไม่ใช่ไม่ยินดีได้รับความเอ็นดูจากท่านลั่วเสียซาบซึ้งนัก เพียงแต่ อย่างไรก็พาไป๋หลี่ตงจวินไปไม่ได้ ไม่เช่นนั้นก็เข้าสำนัก แล้วค่อยวางแผนใหม่ คุณชายหลิวเย่ ขออภัยด้วย ศิษย์ขอคำนับอาจารย์
แค่กราบอาจารย์ยากเช่นนี้เลยเหรอ เฮ้ย เจ้าหนู เจ้าล่ะ
ข้าเหรอ
เออ
ข้ายังไม่กราบข้ารอคนอยู่
รอคนเหรอ
อืม
หวังอีสิงเป็นศิษย์ของหลี่สู้เจินเขาไม่มีทางอยู่สำนักข้า
ข้ารู้ แต่ยังมีเย่ติ่งจือเขาคงใกล้ถึงแล้วล่ะ
เอ๊ะ ข้าได้ยินคนมากมายเอ่ยถึงชื่อนี้เย่ติงจือเย่ติงจือฟังดูแล้วแข็งแกร่งมากนะ
แกร่งกว่าข้าอีก
เช่นนั้นหากเขามาแล้วข้าเลือกเขาเจ้าทำยังไง
จะทำยังไงได้ แม้จะต้องถูกหัวเราะเยาะ ข้าก็แค่ขี่ม้า กลับเมืองเฉียนตงของข้า
เจ้ามาก่อนข้าให้โอกาสเจ้าหนึ่งครั้งเจ้าคิดว่าหากพวกเจ้าสองคนอยู่ต่อหน้าข้าข้าควรเลือกใคร
น่าจะเลือกทั้งสองคน
เพราะเหตุใด
เพราะเราสองคนเก่งเหมือนกันพลาดใครไปท่านเสียดายทั้งนั้นเนี่ย
<laughs> ข้าจะบอกความลับให้นะโลกนี้มีแต่คนอื่นพลาดจากข้าแล้วรู้สึกเสียดายข้าไม่เคยพลาดใครไปแล้วเป็นฝ่ายเสียดาย
วันสอบครั้งแรกข้าหมักสุราหนึ่งกา
<laughs> ฮะ
ส่วนเย่ติงจือย่างขาแก่หนึ่งขา
แล้วยังไง
เหตุใดท่านซื่อบื้อเช่นนี้สุราหนึ่งคำเนื้อหนึ่งคำไม่ใช่ความสุขชั้นหนึ่งในใต้หล้านี้เหรอ
ใช่สิเป็นความสุขชั้นหนึ่งของใต้หล้าจริงๆ
ข้าคือสุราเย่ติงจือคือเนื้อพวกเราอยู่ด้วยกันคือกำไรสูงสุดของท่านแล้ว
ไอ้ ยะ <laughs> พูดมาก็มีเหตุผลได้ข้ารอด้วย
รู้สึกว่าฉายาโจหม้อปากมากของท่าน จะถูกไป๋หลี่ตงจวินแย่งไปแล้วล่ะนะ
อืม อืม